สวัสดีครับขับฟอร์ดแบบเกมวันนี้ผมเกมจะพามาดูเจ้าตัว XLS แต่ง Raptor นะครับผมอันนี้เป็นชุดแต่งจัดเต็มเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว XLS ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะผมเรามาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างนะครับผมเริ่มโดยที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมเป็นกระจังหน้าครับผมอันนี้เป็นกระจังหน้า FORD แบบ Raptor ครับผมมาพร้อมกับไฟ 3 จุดที่สามารถเลือกสีได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับผมแถมตัวนี้ผมอันนี้ไม่ค่อยมีคนติดกันนะครับผมแต่ว่าคันนี้เขาแต่งแบบจัดเต็มนะครับมีสกู๊ปด้วยครับผมอันนี้เป็นสกู๊ปใหญ่นะครับ <coughs> จะมีกันชนหน้าแล้วก็ ครอบไฟหน้าด้วยนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันทางด้านข้างบ้างนะครับผมด้านข้างของตัวนี้ผมเขาจะเปลี่ยนแม็กกับยางนะครับผมจากปกติเนี่ยล้อแม็กของเขาจะขนาด 17 นิ้วก็ up size ขึ้นมาเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับผมพร้อมกับยางขนาด 275/55 R20 นะครับผมนี่ก็จะเป็นแม็กประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมความพิเศษของเขาก็คือเขามา wrap สีด้วยนะครับผมอันนี้เป็นแต่งสีลายม้าผมสุดหล่อเท่เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีข้อเบ้ามือจับให้ด้วยนะครับผมอันนี้ครับเป็นรอยนะครับ นี่มีทั้ง2ประตูเลยเรียกว่ามีทั้ง4ประตูเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็มีครอบฝาถังน้ำมัน แล้วก็คิ้วล้อครับผมขนาด 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้ตัวด้านข้างจะมี roll bar นะครับผม ตัวทางด้านหลังของเขาก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับผมแล้วก็มี เปลี่ยนไฟด้วยครับผมเป็นไฟ LED ครึ่งดวงนะครับผม นี่ส่วน ฝาท้ายนะครับผมก็มีครอบฝาท้ายนะครับผมเป็น FORD แบบนี้นะครับผมอันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าชุดแต่งอันไหนก็ตามนะครับ อันนี้เขาเลือกเป็นสีแดงทั้งเซตเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ชุดแต่งคร่าวๆของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในของเขานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแบบปกติของตัว XLS อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับผมพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าผมปรับได้4ทิศทางพร้อมกับปรับน้ำหนักได้ตามความเร็วของตัวรถนะครับผมตัวนี้หน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอตรงกลางซึ่ง 4A ขนาด 10.1 นิ้วนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แบบไร้สายเลยนะครับ นี่เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับผม นี่หน้าตาภายในของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นรถส่งมอบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้แกะพวกพลาสติกออกนะครับ นี่ด้านในเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว XLS แต่งหล่อคันนี้นะครับผม ใครอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อเกมมาได้ที่เบอร์ 0822340593 นะครับผม หรือใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับผม มาดูได้ที่โชว์รูมฟอร์ดอาร์มเอกราประพฤกษ์นะครับผม ขอบคุณครับ พูด
มาเริ่มเลย